สวัสดีครับ อยู่กับผมโดม Automation service นะครับ วันนี้นะผมก็จะมาบอกเทคนิควิธีนะครับ แก้ไขปัญหารถวิ่งอืดได้ด้วยตัวเราเองนะครับ รถวิ่งอืดนะครับ หลักๆก็มีแค่อากาศกับน้ำมันนะครับ วันนี้นะผมก็จะมาบอกเทคนิคที่เราสามารถตรวจสอบและดูแล ไม่ต้องเป็นช่างก็สามารถทำได้นะครับ วันนี้นะผมก็เอาเทคนิควิธีมาบอกครับ อันดับแรกเลยนะครับ สิ่งที่เราจะต้องดูแลนะครับ ก็คือเรื่องอากาศกับน้ำมัน ดังนั้นนะครับ กรองอากาศนี่ครับสำคัญมากๆนะครับ ที่เราจะต้องคอยตรวจสอบและดูแลนะครับ ถ้ามันสกปรกมากเนี่ยครับมันมีฝุ่นเยอะๆ การ flow มันก็ flow ได้ไม่ดีนะครับ ก็คือ flow ก็คือการไหลนะครับ การไหลของอากาศมันไหลได้ไม่ดีครับเพราะกรองอากาศเนี่ยครับมันตันนี่ครับ กลายเป็นว่าเครื่องก็ทำงานหนัก อากาศก็ผ่านได้น้อยนี่ครับ นี่ครับสำคัญเลยครับ อันดับแรกครับก็คือกรองอากาศต้องคอยตรวจสอบและดูแล คอยหมั่นทำความสะอาดกรองอากาศให้เราเรื่อยๆครับ เพื่อให้อากาศมัน flow ได้ดี flow ได้ดี อันนี้คือเริ่มต้นนะครับ ก็คือกรองอากาศ มาดูตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปนะครับก็คือกรองเหมือนกันนะครับ เป็นกรองดีเซลนะครับ หรือกรองน้ำมันนะครับกรองน้ำมันเชื้อเพลิงที่เราเรียกกันนะครับ ดังนั้นนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ มันก็คอยกรองเศษฝุ่นเศษสิ่งสกปรกนะครับ ที่พ้นมาจากก้นอ่างนะครับ อ่างน้ำมันที่เราดูดมานะครับ ถ้ามันสกปรกนี่ครับ มันก็ตันนะครับ น้ำมันมันก็ flow ผ่านยากครับ ก็คือน้ำมันมันก็ไหลผ่านยากนะครับ ถ้ากรองตัวนี้มันตันมากๆมากๆนะครับ มันก็ทำให้รถวิ่งอืด นี่ครับคือสิ่งสำคัญเลยครับ ที่เราจะต้องตรวจสอบเลยครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็คือกรองอากาศ กรองน้ำมันเชื้อเพลิง แล้วมาดูตัวต่อไปนะครับ สิ่งที่ผมอยากให้ทำเพิ่มนะครับ ที่เราสามารถทำได้นะครับ ก็คือตัวเซ็นเซอร์นะครับ เป็นเซ็นเซอร์วัดค่าอากาศนะครับ เพราะเซ็นเซอร์นี่ครับ วัดค่าอากาศมันจะมีทั้งหมด สาม ตัวนะครับ มันจะไปคำนวณเกี่ยวกับการจ่ายน้ำมัน เกี่ยวกับแรงดันน้ำมันในรางนะครับ ดังนั้นนะครับเซ็นเซอร์ทั้ง สาม ตัวนี้ครับมีความสำคัญนะครับ ค่าอากาศนะครับ ถ้าอากาศ สิบสี่ น้ำมันจะต้อง หนึ่งครับ ก็คือ สิบสี่ ต่อ หนึ่ง นะครับ อัตราส่วนที่การเผาไหม้และการจุดระเบิด แล้วได้กำลังงานที่ดีที่สุดก็คือ สิบสี่ ต่อ หนึ่ง นะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าเซ็นเซอร์วัดค่าอากาศเรานะครับ วัดค่าถูกต้อง มันก็ส่งผลต่อการจ่ายแรงดันน้ำมันที่ถูกต้อง ก็จะแก้ปัญหารถวิ่งอืดได้ครับ มาดูเซ็นเซอร์ตัวแรกนะครับ เซ็นเซอร์ตัวแรกนะครับ มันก็คือตัว Barometric Pressure Sensor นะครับ ตัวนี้นะครับ มันมีความสำคัญมากๆนะครับ มันวัดความกดอากาศ หรือมันวัดความดันบรรยากาศ บริเวณที่เราอยู่จุดที่เราไป เราอยู่บริเวณทั่วไปนี่ครับ มันจะวัดค่าได้อยู่ประมาณ หนึ่งแสน พี เอ หรือ สิบสี่จุดหก พี เอส ไอ ดังนั้นนะครับ ถ้าเราใช้เครื่องเกาะนะครับ ตัวนี้มันจะวัดค่าได้อยู่ ร้อย เค พี เอ มันขึ้นอยู่กับบริเวณที่เราอยู่จุดที่เราไปนะครับ เราขึ้นที่สูงนะครับ ตัวนี้นะครับ มันก็จะวัดค่าได้ต่ำลงนะครับ เพราะยิ่งสูงความดันบรรยากาศก็ยิ่งลดลง มันก็จะวัดค่าได้อยู่ประมาณ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด ยิ่งสูงครับค่าความดันบรรยากาศก็ยิ่งต่ำลงดังนั้นนะครับ ตัวนี้มีความสำคัญมากๆ มันสามารถทำความสะอาดได้ไหมครับ มันสามารถทำความสะอาดได้นะครับ ตัวรูเล็กๆนี่ครับ ป้องกันเศษฝุ่น เศษแมลง เศษมดนี่ครับ มันเข้าไปอุดรูเข้าไปทำรูแล้วมันจะวัดค่าไม่ได้ ดังนั้นตัวนี้ก็ควรจะตรวจสอบและดูแลนะครับ ดังนั้นตัวนี้สำคัญมากๆนะครับ อันนี้ตัวที่หนึ่งครับ แล้วมาดูตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้นะครับมันคือ Air โฟร์ นะครับที่เราเรียกกันว่า Air โฟร์ Air โฟร์ นะครับ ตัวนี้ครับมันจะวัดค่า ของอุณหภูมิอากาศ และก็มีวัดค่ามวลอากาศนะครับ ก็คือพูดง่ายๆครับเซ็นเซอร์ตัวนี้ครับจะมีเซ็นเซอร์ วัดหนึ่งวัดอุณหภูมิอากาศภายนอกทำไมต้องมีวัดอุณหภูมินะครับ เพราะอุณหภูมิสำคัญต่อการเปลี่ยนแปลงของมวลอากาศ ยิ่งอุณหภูมิสูงขึ้นใช่ไหมครับ อากาศนี่ครับมันก็จะขยายตัวมันไม่สามารถจับกลุ่มรวมกลุ่มกันได้ดีกว่า แต่ยิ่งอากาศเย็นนี่ครับ อากาศมันก็จับกลุ่มรวมกลุ่มกันได้ดีกว่า อากาศนะครับสามารถบีบอัดได้นะครับ แต่น้ำมันกับ น้ำไม่สามารถบีบอัดได้ดังนั้นนะครับ จะต้องมีตัววัดอุณหภูมิของอากาศหรือตัววัด temp นี่ครับมาคำนวณว่าอากาศอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็จะมีตัววัดมวลอากาศหรือ mass airflow นี่ครับ ว่ามวลอากาศที่เข้ามานี่ครับมีน้ำหนักเท่าไหร่นี่ครับ นี่ครับก็คือความสำคัญของ Air โฟร์ หรือผมเรียกว่า Mass Air Flow Sensor นะครับ ตัวนี้มีความสำคัญมากๆครับ มาดูตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้นะครับมันก็คือ MAP ชื่อเต็มมานะครับ ก็คือ Manifold Absolute Pressure Sensor นะครับ ตัวนี้มีความสำคัญยังไงครับ มันจะวัดแรงดันในท่อร่วม ไอ ดี นะครับว่าอากาศที่มาเนี่ยครับมากน้อยขนาดไหน ถ้ามันวัดถูกต้องนี่ครับ มันก็ส่งผลต่อการจ่ายน้ำมัน ส่งผลต่อการทำงานของเทอร์โบที่ถูกต้องนะครับ แล้วกรณีที่ติดตั้งอินเตอร์มาแบบนี้ ถ้าแบบนี้นะครับมันจะวัดค่าไม่ถูกต้องนะครับ เพราะอะไรครับ ถ้ามันติดตั้งมาตำแหน่งนี้นะครับ ตัวพวกน้ำมันพวกสิ่งสกปรกนี่ครับ มันจะมากองนะครับ ไปดูเลยนะครับ ใครที่เจอปัญหารถวิ่งอืดๆลองไปดูท่ออินเตอร์ตัวเองดูครับว่าเปลี่ยนท่ออินเตอร์ มาแล้วติดตั้งแบบนี้หรือเปล่า มันต้องติดตั้งแบบนี้เท่านั้นนะครับ ตัวนี้นะครับจะต้องติดตั้งแบบนี้นะครับ ดังนั้นนะครับ ใครเปลี่ยนท่ออินเตอร์ก็ไปตรวจสอบดูครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าตัวนี้ ทั้งสามตัวนี้ครับ ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ทั้งสามตัวนี้ครับ มันคำนวณเกี่ยวกับการจ่ายน้ำมันยังไง ตัวนี้นะครับ มันวัดแรงดันในท่อร่วม ไอ ดี ตัวนี้นะครับ วัดแรงดันในท่อร่วม ไอ ดี ตัวนี้นะครับ ก็คือ MAP แล้วก็คือ baro สองตัวนี้นะครับ ตัวหนึ่งวัดแรงดันในท่อร่วม ไอ ดี ตัวหนึ่งวัดแรงดันภายนอก ดังนั้นนะครับสองตัวนี้ครับจะต้องเอามาทำการ difference กันนะครับว่า แรงดันท่อร่วม ไอ ดี เท่าไหร่แล้วสัมพันธ์ยังไงกับความดันบรรยากาศภายนอก ก็คือแรงดันท่อร่วม ไอ ดี คำนวณได้เท่านี้จะต้องไปหักล้างกับ แรงดันบรรยากาศภายนอกนะครับ ว่าแรงดันบรรยากาศภายนอกเท่าไหร่ เพื่อคำนวณเกี่ยวกับการจ่ายน้ำมันให้ถูกต้องที่สุด และก็มาคำนวณเกี่ยวกับหนึ่งอุณหภูมิของอากาศว่าอุณหภูมิอากาศนี่ครับมามากน้อยขนาดไหน แล้วก็มวลอากาศนะครับ ถ้าเราใช้เครื่องเกาะนะครับ ตัวแมสนะครับมันวัดน้ำหนักของอากาศเลยนะครับ แล้วดังนั้นครับมันก็จะต้องมาคำนวณนี่ครับทั้งสามตัวนี้ครับ วัดในท่อร่วม ไอ ดี วัดอากาศภายนอก แล้วก็วัดอุณหภูมิอากาศ วัดการไหลของอากาศเป็นน้ำหนัก แล้วมาคำนวณเกี่ยวกับการจ่ายน้ำมัน การจ่ายน้ำมันอย่างที่ผมบอกครับ สิบสี่ต่อหนึ่งนะครับ อัตราส่วนที่การจุดระเบิดและการเผาไหม้และได้กำลังงานที่ดีที่สุดก็คือ สิบสี่ต่อหนึ่ง เห็นไหมครับ เซ็นเซอร์นี่ครับทั้งสามตัวนี่ครับมีความสำคัญมากๆนะครับ ที่เราจะต้องคอยตรวจสอบและดูแล มันสามารถทำความสะอาดได้ทุกตัวนะครับทำไมต้องทำความสะอาดครับ ทำความสะอาดเพื่อให้มันวัดค่าได้ถูกต้องแม่นยำนะครับ ถ้ามันสกปรกใช่ไหมครับ มีฝุ่นมาเกาะมีอะไรมาเกาะนี่ครับ มันก็วัดค่าไม่ถูกต้องนะครับ มันก็ส่งผลต่อการจ่ายน้ำมันที่ไม่ถูกต้อง เพราะมันอาจจะมองว่าค่าอากาศมาเยอะแล้ว ดังนั้นนะครับ มันก็จะไปลดตัวน้ำมันในรางความเร็วครับ ให้จ่ายน้ำมันเบาลงเบาลงนี่ครับ สิ่งง่ายๆที่เราสามารถตรวจสอบและดูแลได้ด้วยตัวเราเองนี่ครับ วันนี้ผมเอาทริควิธีสำคัญมากๆเลยครับมาบอก ทำการปลดปลั๊กออกนะครับ วิธีทำความสะอาดนะครับของ Barometric Pressure Sensor นะครับ เราต้องดับเครื่องยนต์ก่อนทำด้วยนะครับ ใช้ Contact Cleaner นะครับ ยี่ห้อใดก็ได้ครับ ประแจเบอร์สิบนะครับ ฉีดตัว Contact Cleaner เข้าไปเลยครับ นี่ครับ ช่องนี้ครับ ฉีดไปแล้วนะครับ Contact Cleaner มันจะแห้งนะครับ แล้วก็ติดตั้งกลับเหมือนเดิมได้เลยนะครับ สำคัญนะครับ ต้องทำความสะอาดตัวนี้ด้วยนะครับ เพราะตัวนี้นะครับจะวัดแรงดันอากาศภายนอกนะครับ ย้ำนะครับ ต้องทำความสะอาดตัว Barometric Pressure ด้วยนะครับ เพราะมันจะวัดแรงดันอากาศภายนอกนะครับ สิ่งที่หลายๆ คนมองข้ามเลยนะครับ เกี่ยวกับเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ Barometric Pressure Sensor นะครับ เราต้องทำความสะอาดด้วยครับ ใส่ปลั๊กกลับคืนก็เป็นการเสร็จเรียบร้อย ตัวนี้นะครับก็คือตัว Mass Airflow Sensor ครับ มันวัดมวลอากาศนะครับ หรือวัดน้ำหนักของอากาศนะครับ ก็วิธีง่ายๆครับทำความสะอาด ผมก็มีแค่ไขควงนี่ครับ ไขควงแฉกแล้วก็ Contact Cleaner นะครับ อันดับแรกเลยครับ ก่อนที่เราจะทำการถอดคีมเซนเซอร์นะครับ รถต้องดับเครื่องนะครับ แล้วก็มานี่ครับ หมุนน็อตนี่ครับสองตัวนะครับปลั๊กนี่ครับ แล้วแต่ความถนัดของใครแต่ละคนนะครับ จะปลดก็ได้ไม่ปลดก็ได้นะครับ ดังนั้นนะครับ ผมจะใช้วิธีการปลดแล้วกันครับ จะได้เห็นชัดเจนครับครับฉีดเข้าไปแบบนี้ครับ ตัวเซนเซอร์นี่ครับ เพราะตัวนี้ครับเป็นตัวคอยตรวจวัดค่าอากาศครับ แล้วก็จะมีอุณหภูมิของ temp ครับ ฉีดไปเลยครับ นี่ครับ contact ย้ำนะครับ ต้องเป็น contact cleaner นะครับ ฉีดมันก็จะแห้งเห็นไหมครับ มันก็จะเริ่มแห้งเอง ตอนเอาใส่ก็ใส่เหมือนเดิมครับ เอาฝั่งนี้นะครับ หันไปตรงกองนะครับ ก็ใส่ไปแบบนี้ครับ ใส่น็อตกลับเหมือนเดิมนะครับ ทำเองได้ง่ายๆนะครับ ไขควงแค่ตัวเดียวนะครับ กับ Contact Cleaner แค่นั้นนะครับ สิ่งที่ผมอยากให้รถทุกคันนะครับทำนะครับ รถทุกคันจะมีตัวนี้นะครับ เป็นตัวคอยวัดค่าของอากาศนะครับ ว่ามามากน้อยขนาดไหนครับ เราสามารถทำเองได้ง่ายๆ ยังไม่ต้องไปหาช่างนะครับทำเองได้ง่าย ๆ ด้วยตัวเองนะครับ นี่ครับ หมุนเสร็จแล้วก็ใส่ปลั๊กครับ ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อย วิธีทำความสะอาดของ แมป Sensor นะครับ หรือ Manifold Absolute Pressure นะครับ ใช้ประแจเบอร์ สิบ นะครับสำคัญนะครับ อย่ามองข้ามเด็ดขาดนะครับ เซนเซอร์ตัวนี้ครับ มันจะวัดแรงดันบรรยากาศในท่อร่วม ไอ ดี นะครับ ตัวนี้ครับมีความสำคัญเกี่ยวกับการจ่ายแรงดันน้ำมันครับ ดังนั้นนะครับ อย่ามองข้ามเด็ดขาด เราควรจะต้องทำความสะอาดด้วยครับ เพราะฝุ่นพวกน้ำมันจากระบายไอนี่ครับ มันก็จะมาโดนพวกเซนเซอร์นี่ครับ จะทำให้มันเกาะ แล้วก็จะวัดค่าไม่ถูกต้องครับประแจเบอร์สิบแค่ตัวเดียวครับทำเองง่ายๆทำได้ที่บ้านนะครับ เราจะต้องนะครับ ดับเครื่องรถทุกครั้งก่อนทำความสะอาดเซ็นเซอร์นะครับ หมุนออกไปเลยครับ ชุดนี้นะครับ ใช้ contact cleaner นะครับ ในการทำความสะอาดนะครับ หรือน้ำยาล้างวงจรอิเล็กทรอนิกส์เท่านั้นนะครับ น้ำยาอื่นอย่าใช้นะครับ หมุนออกไปครับ ปลั๊กนะครับ จะปลดก็ได้ไม่ปลดก็ได้นะครับ แล้วแต่เราเลยนะครับ เราก็ดึงขึ้นมาเลยได้เลยนะครับ นี่ครับปลั๊กเนี่ยครับไม่ต้องปลดก็ได้นะครับ เราก็ใช้ contact cleaner นะครับน้ำยาล้างวงจรฉีดเข้าไปเลยครับ นี่ครับ ฉีดอย่ามองข้ามเด็ดขาดนะครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้ครับ ฉีดเข้าไปเลยครับนี่ครับ ฉีดเข้าไปแล้วครับ ใส่กลับได้เลยครับเพราะ contact cleaner ครับเห็นไหมครับมันก็จะแห้งเองครับ ก็ใส่กลับเข้าไปเลย ก็ใส่น็อตเหมือนเดิมครับ